出会いもあれば別れもあるなんて誰かが決めた季節にまたねと大きく手を振ってさよならじゃないこと確かめた。
พร้อมไม่แหลก รู้ว่ามึงจะไม่แหลกกูรู้ว่ามึงจะไม่แหลกไปกูได้อาวุธแล้วได้อาวุธแล้ววิ่งวิ่งสิรอไล่วิ่งวิ่งวิ่ง มาวิ่งให้ถึงจุดหมายเลยตามมาเลยตามมาก่อนตามมาก่อนตามมาก่อน เรียกก่อนมา ไป ใครฝ่ายบูดีพี่แซดจะเป็นคนบูหรือว่าจะเอาไง หรือว่าจะไม่บูเอาอาวุธไปไหมมีดาบหินยัง ยังไม่มีเราเดานะ นี่ ถ้า เอาดีกว่าอันนี้ไปเอ้ยไม่ต้องมีกางเกงแล้วใส่กางเกงนี้ดีกว่า วิ่งก่อนเลยวิ่งต่อไป หมาติดไฟหมาร้อนแรง ลงไงดีวะเนี่ยลงทางนี้ดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะ เซตเข้าบ้านคนละหลังเลยไป มีอันหนึ่งโอเค ได้รองเท้าโซ่มา อ่ะเอาไปรองเท้าโซ่ แถวชายหาดกล่องเยอะ ไม่มีอะไรเลย แล้วบ้านหลังเนี้ยล่ะ เดาว่าไม่มีอะไรเลย โอ้ย สงสัยพอเปิดคอมไว้นานไปมันก็ตก ไปไหนแล้วอะลงชายหาดเลยชายหาดชายหาด น่ะเจอกล่องแล้วหนึ่งกล่องป๊บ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  ดาบหินดาบหิน เอาจากกล่องนี้ไปนะ โอ้ไม่น่าเปิดคอมไม่นานเลยโอ้ เบเบ้ โอเค เอานี้ไป รับ แซบรับแซบ ตกใจนึกว่าใคร เอาโผล่มาไม่ให้ซุ้มเป็นเสียงอีกแล้ว เอาหมาลอย เอาไป เอ้ยมีแล้วนี่หว่ารองเท้า ปล่อยไว้อย่างเงี้ย โซ่อีกอะ หมวกไหมหมวกไหม เอาไป เดี๋ยวคนก็บูเลยนะ รู้ว่าทำได้ ไม่ช่วยอะไรเลย ไปขึ้นไปด้านบนต่อ อยู่ไหนวะ <laughs> ลงกันอีกอะ ขึ้นมาด้านบนยัง อยู่ตรงข้ามอะมายัง ฮัลโหลอยู่ไหนวะ Where are you I am your father มีอะไรเลย ไข่สองไข่ มีของ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ ตรงนั้นเอาแล้ว โอเคปาเลยปาเลย มาไปหาคนต่อ เอาโอเค ธนูพอดีเลย ได้อยู่ ทำอะไรอ่ะ อ๋อนี่อยู่ล่างใช่ไหมโอเคไปต่อ ไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้ยเกาะโซ่อีกแล้ว ไม่มีอะไรแล้วไปกลาง เจอคนละ เจอคนละเจอคนละ ไปบูเลยนะ อยู่ตรงนั้นอะ ที่เห็นมันเดินขึ้นมาอยู่ โอ้ยชุดไดมอนด์โอ้ไปฮะวิ่งมาแล้ว3 2 1ไป นั่นไงนั่นไงนั่นไง enchant อยู่ enchant อยู่ ช่วยหน่อยช่วยหน่อยกองทัพเสริมเสริมเสริม ตายหาเนี่ยกูตายหา เฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุกเน็ตกระตุกเน็ต ชู fuck you baby ไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยจะเปิดกล่องหาแผลอะไรเนี่ย อ๋อ กลับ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 เอ้ย supply drop เก็บ supply drop อีกอะ มันมาละ1 2 3ตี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 หน่อย อุ้ยกระตุกอีกแล้ว มายัง ชิต ชิต สองตัวฮะอยู่ตรงกลางเราปล่อยไว้ก่อนขอเลือด regen แป๊บ หนึ่ง พร้อมนะไปต่อเลย อุ้ยไม่มีอาหารก็ไม่บอกเอาไป <laughs> วันหลังเขียนเป็นสัญญาว่า F ก็ได้นะ จะได้เร็วๆป่ะไป ได้ข่าวว่าแถวนี้มีที่ชาร์จนี่ไง ตามลงมาเลยลงมาเลย ชาร์จ No unbreaking อ่ะ โอ้ยเซ็ง มีเวลป่ะ 1หรือ2ไหม No โอเค ไป คนจะอยู่แถวไหนอ่ะ โยคนไปหลบที่แถวไหนกันอ่ะ อยู่ไหนวะ อ๋อไปกลางโอเค เข้าใจกลางนี่แหละง่ายสุด มีคนปะ นบ โอเค เฮ้ยดาบเหล็กดาบหินดาบหินดาบหินพูดผิด3 2 1 1 2 3ป้ายเปิด อาหารอาหาร หนูคอ เพลงที่ดีกว่า ไงต่อเดินลงไปด้านล่างอ่ะ โอเคมัชรูม รูม ปล่อย ไงต่อไงต่อมีใครไหมแถวนี้ เรือ คนอยู่ไหนอ่ะ ดูสิ ไม่มีใครอยู่แถวนี้เลยนั่นไงเจอละ ปล่อยไป อุ้ยมันเห็นก่อนเซ็งก็ลงเลย สองคน สองคนสุดท้าย ยังไม่ใช่สองคนสุดท้าย ร้อยตายหาไปซะ ตายตายมันตายปล่อยไป ขึ้นไปดีกว่าขึ้นไปดีกว่าปลอดภัยกว่า แล้ววิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง มายัง ซับพายดอก DM เลยไม่ DM ได้ไหมได้ไม่ได้ โอ้ย เว้ย ตีฮะรออะไร เข้าไปเลย ขอชุด โอ้ยโดนโดน โอ้ยโดนหมากัดโดนหมากัด โดนมันโดนปล่อยละปล่อยละปล่อยให้มันตายฮะตายจริงด้วยเว้ย <laughs> อ่ะมา โอ้ยสีเขียว สีเขียวอะ สีเขียวอะ ตายหาไปซะตาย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 โอ้กระจอกกระจอกเลยงานนี้บ๊ายบาย <laughs> โอเคสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผมทั้งน้องนะฮะวันนี้เอาน้องมาปั้นนะฮะโอเค เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับเย้
出会いもあれば別れもあるなんて誰かが決めた季節にまたねと大きく手を振ってさよならじゃないこと確かめた。